Ford Ranger Next Gen มีการเปิดตัวในตลาดต่างๆมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือเมืองจีน หลังจากเผยโฉมครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดมีการเผยราคาจำหน่ายออกมาแล้ว เบื้องต้นจะมี First Edition เพียงรุ่นเดียว ความน่าสนใจนอกจากดีไซน์ที่แตกต่างไปจากตลาดอื่น ยังมีการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน และดีเซล Puma พิกัดใหม่ Ford Ranger First Edition มีข้าวของมาให้ล้นคัน กันชนหน้าใหม่ฝังวิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ มีบันไดข้างเหล็กและ snorkel ซึ่งให้เขี้ยวเล็บพร้อมลุยเลยนะครับ ทั้งยังมี diff lock หน้าหลัง การขับเคลื่อนสี่ล้อ e-mode แบบ Full Time กระจกมองหลังแสดงภาพผ่านกล้อง มีหลังคาซันรูฟ หัวเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าดีไซน์ใหม่ มีโหมดการขับขี่ เจ็ด โหมด เบรกมือไฟฟ้า มีระบบจอดรถอัตโนมัติ และมาพร้อมความปลอดภัยอัดแน่นเต็มคัน โดยช่วงล่างด้านหลังของ Ford Ranger เวอร์ชันจีน จะเป็น Coil Spring Multi-Link ถือว่ามี ดี เอ็น เอ จาก Ranger Raptor หลายระบบ เพื่อความโดดเด่นในการแข่งขันของตลาดเมืองจีน ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์จะมีทั้งหมด สอง แบบ คือเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด สองพันสามร้อย ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้งยังมีดีเซล Puma ให้เลือกด้วยนะครับ พิกัด สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดจาก แซด เอฟ คาดว่าขุมพลังนี้จะมีเฉพาะในเมืองจีนเท่านั้น ในช่วงแรกจะมีเพียงรุ่น First Edition ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้ผลิตออกมาในจำนวนจำกัด แปดร้อย คัน มีรายงานอัปเดตล่าสุด ทั้ง แปดร้อย คันนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ส่วน Ford Ranger เกรดอื่นจะเปิดตัวตามมาในภายหลังครับ